สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC นี่คือปากทางเก่าพานทองครับพี่น้อง มื้อแลงสิทำการแสดงอยู่หม้องนี้พี่น้อง อยู่ฝั่งถนนทางนั้น แต่ว่าหม้องนี้คือหม้องพัก หม้องพัก หม้องอยู่ หม้องเซา หม้องผูกเปลลองจ้องแจ้งๆ อยู่พี่น้อง บ่มีหม้องนี้จักสิไปพักไสพี่น้อง มันแดด แดดคักแดดแน่ มื้อแลงอย่าลืมมาให้กำลังใจครับพี่น้องครับ อยู่ที่ปากทางเก่าพานทอง ชลบุรีเด้อ มื้อแลงสิได้เวลาหลายเติบอยู่พี่น้อง เวลาก็สิหลายกว่าอยู่กรุงเทพฯ บ่รู้ว่าอีกส่วนหนึ่งไปพักทางใดพี่น้อง อาจสิพักตาม ไปเช่ารีสอร์ทโรงแรมนอน หรือว่าไต่รถไต่เรือไป ไม้มันยังดีๆ อยู่ตัวนี่ แม่นบ่อาจารย์ พู้นน่ะ ไม้ยังดีๆ อยู่เด้พี่น้อง มันเป็นร้านอาหารเก่าพี่น้อง หม่องพักอยู่นี่ นี่ล่ะ มีฮ่มหม่องใดก็พักตามนั้นพี่น้อง <coughs> เวทีเฮาคือตั้งทางพุ้น เวทีคือตั้งทางพุ้น
หันไปทางพี้
ฮะ หันมาหานี่ เฮานี่ พุ้นแหม รถบัสมาจอดอยู่นี่บ่ โอ้ ได้โจมของไกลแล้วบ่ สิบ่ได้ย่อของไกลแล้วบ่
โอ้ย คักขึ้นแล้ว
นี่มีรถบัสจอดอยู่ เป็นเวทีตั้งอยู่เช่นนี้ พุ้น หันมานี่ แต่ว่าหันไม่เช้านี้แล้วเลยเด้ รถน้อยย้ายไปไสก็ได้นะ เอามาได้อย่าลืมมาให้กำลังใจครับพี่น้องครับอยู่ที่ปากทางเก่าพานทอง ชลบุรีครับพี่น้องครับที่ตรงข้ามกับ ชาบู บางวัวนะพี่น้อง อยู่ตรงข้ามกัน <coughs> มื้อนี้เวลาสิได้หลายเติบหลายก็อยู่กทม.บ่ ตี 3กับตี 4ละ บ่ตี 4กับตี 5ประมาณนี้พี่น้อง อ๋อ อันนี้สิได้ยกของ ไปหาเวทีไกลเติบ เอ้ย บ้านเวทีตั้งอยู่ทางนี้บ่แม่นพี่น้องพู้นตั้งอยู่สนพู้น หันหน้ามาหาทางเนี่ย เอาคลิปนี้ไว้สนิทพอไม่ได้คลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตามครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลินเด้อนะครับ ถ่ายบรรยากาศหมู่อยู่หมู่เช้าให้พี่น้องได้เบิ่งกัน